Chevrolet เตรียมจัดแคมเปญโละรถล้างสต็อก Captiva Colorado Trailblazer บางรุ่นลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายวัญชนะอุณากูล ผู้อำนวยการทั่วไปฝ่ายบริการหลังการขายและตลาดส่งออกของ Chevrolet นะครับ เปิดเผยว่าหลังจาก Chevrolet จัดแคมเปญพิเศษนำรถในสต็อกรุ่นต่างๆ มาออกขายในราคาพิเศษ บางรุ่นลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างปรากฏการณ์โชว์รูมแตกในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามยังมีรถ Chevy ค้างอยู่ที่ดีลเลอร์ประมาณ หนึ่งร้อย คันทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Captiva Colorado หรือว่า Trailblazer ถ้าอย่างรุ่น Captiva ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังมีรถเหลือค้างอยู่ที่โชว์รูมจำนวนหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าลูกค้าที่จองไว้สินเชื่อไม่ผ่านนั่นเองครับ ส่วน Trailblazer นั้นก็เหลือแค่ สองถึงสาม คันเท่านั้น ที่เหลือก็เป็นกระบะ Colorado ซึ่งมีราคาเริ่มต้นระหว่าง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทคุณวัญชนะเนี่ยกล่าวต่อไปอีกว่าตอนนี้โชว์รูมเชฟโรเลตทั่วประเทศยังคงเปิดอยู่นะครับ และจะยังไม่ปลดป้ายของโลโก้ออกไป จนกว่าจะสิ้นสุดสัญญาคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ้นปีนี้แล้วนั่นเอง ลูกค้าที่ซื้อรถเชฟโรเลตยังคงได้รับบริการหลังการขายและศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ เพื่อคอยดูแลและให้บริการลูกค้าอย่างเช่นดังเดิมทั้งรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ครอบคลุมค่าแรงช่าง อะไหล่แท้มาตรฐานเชฟโรเลตและการรับประกันคุณภาพรถยนต์ ศูนย์บริการและอะไหล่แท้มาตรฐานเชฟโรเลตบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Bright ที วี แล้วก็ข่าวสดนะครับ